วนวนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา เมื่อฟอฟันมาอยู่กับอะ เมื่อฟอฟันมาอยู่กับอะ บอกครูสิจ๊ะมันอ่านว่าอะไร
ฟออะ
ฟา ฟออะฟะ ฟออะฟะ วนวนวนพวกเราวนวนรอบตัวเรา เมื่อนอหนูมาอยู่กับฟะ เมื่อนอหนูมาอยู่กับฟะ บอกครูสิจ๊ะอะไรจะเปลี่ยนไป สระอะน้ำมันเปลี่ยนไปรีบตอบเร็วไวเปลี่ยนไปเป็น
ไม้หันอากาศ
เปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศ เมื่อสระอะเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศป.1เก่งกาจรีบอ่านเร็วไว
ฟออะนอฟัน
นะ
ฟออะนอฟัน ฟออะนอฟัน
หนึ่งสองสาม
เต่งว่าหนู
หนูสอนฟัน
หนู
อ่ะ
ฟออะนอฟัน หนูถอนฟัน
เพื่อนถอนไปแล้ว
หนูแปรงฟัน
หนูแปรงฟัน
ผม
อ่านก่อนเลย
ฟออะนอฟัน
อ่ะ
หนูมีฟันผุ หนูมีฟันผุ
เออหนูมีฟันผุว่าถ้าหนู
อะนอฟัน
อ่ะ
ฟัน
เพื่อนแปรงมาแล้ว
เนี่ยเอาอันซ้ำ
รู้แล้ว หนูซื้อแปรงสีฟัน